ครับก็ขอสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ทางช่องของอาจารย์ลุงพารวย หนึ่งหกแปด นะครับ สำหรับงวดนี้ก็ งวดวันที่ สิบหก ตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ผมก็จะมีในส่วนของสูตร พี หนึ่ง นะครับ มานำเสนอให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ มี เอฟ ซี หลายท่าน ทักมาถามนะครับ ก็เลยจะนำมา นำมาเสนอให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ในส่วนของชุดสูตร พี หนึ่ง นะครับ ถูกมาแล้วทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด งวดนะครับ โดยสำหรับสูตรนี้นะครับ ก็คือยังไม่เคยผิดเลยนะครับ ก็ในส่วนของชุดสูตร พี หนึ่ง อันนี้เป็น ของงวดที่แล้วนะครับ งวดที่แล้วที่ออกบน สองศูนย์สอง ล่าง หกหก นะครับ ในส่วนของชุดสูตร พี หนึ่ง เขาก็เอาอยู่นะครับ เลขเด่นชนแล้วต้องมานะครับ ที่ผมให้ก็คือ ศูนย์หนึ่งสอง นะครับ ก็ มาทั้งสองตัวเลยนะครับ ใน ศูนย์สอง นะครับ ก็คือเข้าในส่วนของเลขบนนะ ก่อนที่เราจะไปดูในส่วนของตัวเลขชุดใหม่นะครับ ในส่วนของชุดสูตร พี หนึ่ง ก็ขออนุญาตอ่านคำเตือนนิดนึงนะครับ คำเตือนตัวเลขนี้เป็นเพียงแนวทางคิดคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนให้มีการเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ เรามาดูในส่วนของชุดสูตร พี หนึ่ง นะครับ สูตรนี้ ตั้งแต่ทำเปิดช่องมานะครับ ยังไม่เคยผิดเลยนะฮะ ผมจะลองย้อนให้กับ เอฟ ซี ได้ ดูพอเป็นสังเกตนะครับ ในส่วนของที่ผมทำให้ ก็ตั้งแต่งวด ที่หนึ่งร้อยสามสิบสี่เลยนะครับ งวดนี้เขาก็ ถูกไปที่บนนะฮะ ในส่วนของชุดสูตร พี หนึ่ง นะครับ อันนี้คือชุดสูตร พี หนึ่ง อย่างเดียวนะครับ ยังไม่นำไปประกบกับชุดมหาโชคนะครับ งวดที่หนึ่งร้อยสามสิบห้าในส่วนของชุดสูตร พี หนึ่ง เขาก็ มาทั้งบนแล้วก็ล่างเลยนะครับ สำหรับงวดนี้เขาก็ออกไปที่บน หกศูนย์ห้า ล่าง หนึ่งหก นะฮะ ก็เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะ งวดที่หนึ่งร้อยสามสิบหก ในส่วนของชุดสูตร พี หนึ่ง นะครับ เขาก็เข้าไปที่ บนนะครับ บนออก ห้าสามศูนย์ นะฮะ ก็ถูกไปที่บน งวดที่หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด นะครับ ของสูตร พี หนึ่ง ของงวดวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อันนี้ก็ถูกไปที่บนนะครับ ก็ดูไปที่ในส่วนของ วงกลมสีชมพูนะครับ ก็จะเข้าในส่วนวงกลมสีชมพู พองวดนี้บนเขาออกสี่ห้าสามนะครับก็เข้า เรามาดูต่อนะครับในงวดที่หนึ่งร้อยสามสิบแปดนะครับของชุดสูตร พี หนึ่ง สูตรนี้เขาถูกมาที่ล่างนะครับหกเจ็ดนะฮะ พอล่างออกหกเจ็ดบนออกเจ็ดแปดสองนะครับ ก็เข้าในส่วนของชุด สีชมพูนะครับ งวด ถัดไปนะครับงวดหนึ่งร้อยสามสิบเก้านะครับของวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ สำหรับงวดนี้ก็เข้าทั้งบนแล้วก็ล่างนะครับ บนออกสี่เจ็ดแปดล่างออกเก้าหนึ่งนะครับ ไล่มานะครับก็งวดที่หนึ่งร้อยสี่สิบนะครับในส่วนของชุดสูตร พี หนึ่ง ก็เข้าล่างนะครับหกสี่นะครับ พอบนออกแปดหนึ่งสองล่างหกสี่หกนะครับ เรามาดูถึงงวดปัจจุบันในงวดล่าสุดนะครับงวดวันที่หนึ่งตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบหก เขาก็เข้าไปที่สองศูนย์ศูนย์สองนะครับ ก็ถูกไปที่บนนะครับ ก็ให้ เอฟ ซี ดูในส่วนแค่ตารางสีชมพูนะฮะอันนี้คือเราคัดเลขออกมาแล้วนะครับ เลขอาจจะดูเยอะนิดนึงนะครับแต่ว่าถ้าเราหาเลขวิ่งนะครับ เลขวิ่งหนึ่งถึงสองตัวแม่นๆนะฮะ มาจับเฉพาะในส่วนของตารางสีชมพูนะครับ เอฟ ซี ก็จะได้ในส่วนของเลขเด่น นำไปใช้งานเพื่อซื้อฉลากกินแบ่งของรัฐบาลของงวด ที่จะใช้ของงวดถัดๆไปนะครับ ผมจะให้ดูในส่วนของชุด ปัจจุบันเลยนะครับในส่วนของชุดสูตร พี หนึ่ง อันนี้คือชุดปัจจุบันของสูตร พี หนึ่ง นะครับงวดที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสองนะครับ ของวันที่ สิบหกตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ผมก็ได้จับกับชุดสูตร พี สอง มาให้กับ เอฟ ซี ได้แล้วนะครับ ก็ไม่ได้ทำสดให้นะครับกลัวจะ ดูตัวเลขคาดเคลื่อนก็เลย ติ๊กมาให้ เอฟ ซี ได้ดู ผมจะขีดให้ดูเลยนะครับ เลขเด่นงวดนี้นะครับก็คือ เอาเป็นขีดนี้เลยนะ คือชุดที่ขีดสีชมพูนี่คือจับชดเอ้ยจับชนกับชุดสูตร พี สอง นะครับ สูตร พี สอง เขาก็เดินดีนะครับ ถูกมาแปดสิบเจ็ดงวดแล้วนะฮะ อ่าก็จะเหลือเพียง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก ตัวนะครับ ก็จะทำคล้ายๆกับทุกๆงวดนะครับ อันนี้ก็คือของงวดที่แล้วนะฮะ ส่วนเลขเด่นงวดที่แล้วก็คือ ศูนย์ หนึ่ง สอง นะครับ ที่ผมวางให้ เอฟ ซี ถ้าหาตัวเด่นให้น้อยตัวลงนะครับ เพื่อมาจับในส่วนของตารางก็จะได้ ในส่วนของตัวเลขน้อยลงนะครับ ส่วนเลขเด่นงวดนี้นะครับ เด่นสุดเมื่อ จับชุด พี หนึ่ง กับชุด พี สอง เขาชนกันนะครับ เด่นสุด ก็คือศูนย์นะครับ ได้ศูนย์นะฮะ วิ่งศูนย์ตัวเดียวนะครับสำหรับงวดนี้นะครับ ก็ถ้าเป็นศูนย์ตัวเดียวก็จะเหลือเพียงแค่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เหลือเพียงแค่เจ็ดหางนะครับสำหรับ เด่นสุด ของงวดวันที่ สิบหก ตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ชุดนี้ต้องบอกว่า ยังไม่เคยผิดเลยนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด งวดนะฮะ อันนี้ของงวดวันที่หนึ่งตุลานะครับ ของงวดที่แล้วนะฮะ เขาก็เข้าบนนะฮะ แล้วงวดใหม่เนี่ยนะฮะ ผมวางไว้ให้ ก็ตามนี้เลยนะครับ เด่นสุดคือศูนย์นะครับ เมื่อจับชน สูตร พี หนึ่ง กับสูตร พี สอง นะครับ ถ้า เอฟ ซี ได้ติดตามกันมาอย่างต่อเนื่องก็จะเข้าใจนะครับว่าสูตร พี หนึ่ง กับสูตร พี สอง คืออะไรนะฮะ เมื่อจับชนกันแล้วนะครับ เด่นสุดก็คือศูนย์นะครับ ท่านก็ลองไปเทียบดูนะครับว่าศูนย์ตัวไหนชอบตัวไหนเด่นสุด ก็สามารถนำไปใช้งานได้นะครับ ซื้อฉลากกินแบ่ง ของรัฐบาลในงวดวันที่ สิบ หก ตุลาที่จะถึงนี้นะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นเพียงหนึ่งแนวทางนะครับ มานำเสนอให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมทางช่องของ อาจารย์ลุงพารวยหนึ่งหกแปดนะครับ สำหรับสูตรนี้ก็เดินดีนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบสองงวดแล้วนะครับยังไม่เคยผิดนะฮะเลยนำมาเสนอนำมาเสนอซ้ำให้กับ เอฟ ซี ทุกท่าน เพื่อเลขชุดนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับ เอฟ ซี นะครับเพื่อที่จะไปคัดหาตัวเด่น นำไปซื้อฉลากกินแบ่งของรัฐบาลของงวดวันที่สิบหกตุลานะครับ ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมทางช่องของอาจารย์ลุงพารวย หนึ่งหกแปดนะครับ สำหรับวันนี้ก็น่าจะพอเท่าพอเพียงเท่านี้นะครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดี ครับ